อยากได้ยินเสียงสำเนียงห่วงใย ถูกเธอถามว่าเหนื่อยไหม หนักแค่ไหน ใจก็อาสา เป็นโรคแอบมองหน้าจอถึงโดนเจ้านายด่าด้วยสายตาอยากเห็นเบอร์ที่เมมชื่อว่าแรงใจโทรมา เติมฝัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า เห็นไหมคะมา ท่อนแรกแล้วก็บรรทัดสุดท้ายจบเพลงพอดีเลยค่ะ นี่คือกาแฟนะคะเพื่อนๆกาแฟ อาราบิก้าหรือ เอสเพรสโซ่หรือ โรบัสต้าจำไม่ได้แล้วค่ะ เจริญเติบโตดีนะคะกาแฟปลูกเอาไว้ใต้ชายคาบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลังคาแล้วก็มี ฝนครึ้มอีกแล้วค่ะตกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆพายุเข้าค่ะ อยู่อย่างนี้ละค่ะภูเก็ตน่าจะทั้งเดือนนี้ละค่ะ นี่นะคะต้นพวงครามของน้อยก็ จะไม่ติดดอกนะคะช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ต้องรอให้ช่วงที่หน้าฝนช่วงที่หน้าแล้งๆนิดนึงเขาจะ ติดดอกดีนะคะช่วงนี้ถ้ามีดอกก็คือจะร่วงหมดค่ะ กาแฟน้อยสวยนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวก็โตเราจะได้กินลูกกาแฟกันแล้วค่ะ เราจะได้ คั่วกาแฟสดๆกินกันแล้วอ่ะยอดสวยไหมคะพี่เอขา นี่ กาแฟ ใครสนใจนะคะพืชผักเนี่ยกาแฟกาแฟนะคะสาลงสาลายไม่ใช่สาลาย <laughs> แหนแดงแหนแดงอโซล่าไมโครฟิลล่านะคะ ไปถามไปไปทักไปถามไถ่กันได้ที่ช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะคะหรือก็หรือไม่ก็ช่องน้าหนวดนะช่องน้าหนวดนี่จะมี เอ่อ พืชหลากหลายชนิดมากนะคะหม่อนนอกนะคะ หม่อนลูกยาวผลยาวเอาฝนตกค่ะเพื่อนๆ อุ้ยยัง ยังได้ไม่ถึง ยังพาเพื่อนๆไปดูหม่อนไม่ได้เลยเนี่ยหม่อนใน ในเข่งน้อยเนี่ยโตแล้วค่ะมีลูกแล้ว อืม เดี๋ยวก่อนงั้น พักให้ฝนหยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มาจ้า ตอนนี้ ฝนก็ได้หยุดแล้วนะคะ มันก็จะพาเพื่อนๆมาชม หม่อนที่อยู่ในเข่งนะคะ ที่วางบนพื้นซีเมนต์ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ติดกับรั้วข้างบ้าน อันนี้ก็เป็น หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย งามหลาย ใครอยากได้หม่อนสนใจหม่อนนอกนะคะ หม่อนแปลกๆ หม่อนผลยาว หม่อนหวานๆ ติดต่อได้ที่ช่องพี่เอนะคะ เก้าทีละเก้า เกษตรอินทรีย์ แล้วก็ช่องน้องหนวดนะคะ อ่านะคะ เดโชซูอินนะ ไปดูนะคะ สองช่องนี้มีหม่อนแปลกๆ หม่อนผลยาวๆ อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ก็มีลูกให้มาได้ชิมเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยพอ ได้ตัดด้านบนนะคะ ตัดยอดด้านบนเขาก็จะแตกออกมา แตกกิ่งก้านออกมาอีกนะคะ งามมากเลยค่ะ ใบของไต้หวันสตรอเบอรี่นี่ใบใหญ่ นี่นะคะ ใบใหญ่ ใบสวย นี่นะคะ ใหญ่กว่ามือน้อยเยอะเลยค่ะ สอง สองมือ เท่ากับสองมือเราเลยนะคะ เนี่ยใบหนึ่งนะคะ ใบใหญ่มากๆ งามมากเลยค่ะ ใน ในเข่งนะคะ ที่น้อยปรุงดินเอาไว้เนาะ อันนี้คือไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ น้อยจะทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือบังคับเขานะคะ ในเข่งเนาะ ให้เขาออกลูกนะคะ ก็ตัดแต่ง กิ่ง แล้วก็ตัดแต่งใบออกนะคะ ให้เขาติดผลให้เรานะคะ เนาะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ต้องรอทำ ช่วงฤดูแล้งนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้น้อยได้กินลูกเยอะอยู่นะคะ ช่วงหน้า ก่อนหน้าฝนนี้นะคะ ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมา น้อยได้กินลูกหลายลูกอยู่ค่ะ แล้วก็พอ หน้าฝนเข้ามาเขาก็ ยืดต้นนะคะ แล้วก็ออกใบออกยอดมาเยอะมากๆเลยค่ะ นะ ต้องรอฤดูกาลที่ ไม่มีฝนเนาะ หรือเปล่าคะ ไม่งั้นก็คือต้องหาอะไรมาปิด ปิดไม่ให้น้ำฝนโดนนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน เพราะว่าต้นเขาก็ยัง ยังไม่โตมากเท่าไหร่เนาะ ยังเป็นต้นที่ยังอ่อนอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นดำออสตุรกีที่น้อยชำ น้อยเสริม เสริมกิ่งเอาไว้นะคะ ก็เริ่มโตแล้วค่ะ แตกยอดออกมาแบบนี้นะคะ น้อยตัดออกค่ะ น้อยตัดนี่ เห็นไหมคะ รอยตัดตัด ตัดออกหมดเลย เขายาวขึ้นมา น้อยก็ตัดให้เขาเป็นต้นอย่างนี้นะคะ ต้นสั้นๆ นะ เดี๋ยวเราก็จะ บังคับผลนะคะ เราก็จะกินลูกของ ดำออสตุรกีละ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็น้อยก็ตัดยอดออกหมดเลยค่ะ เขาก็ได้แตก แตกยอดออกมาใหม่อะ พอแตกยอดปุ๊บนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมี นี่เลยค่ะ ลูกเห็นไหมคะ จะมีลูกติดออกมาให้เราได้ชมด้วยนะคะ พร้อมกับยอดนะคะ อันนี้ก็เป็นมีลูกนะคะ ฝั่งนี้ก็มีลูกสองสามลูกนี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ดำออสตุรกีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น พันธุ์ พันธุ์อะไรคะ เดี๋ยวดูป้ายก่อน ใบเหมือนไต้หวันเลย อืม มองไม่เห็น ดำออสตุรกีหรือเปล่าเนี่ย ทำไม มองไม่เห็น ไม่รู้พันธุ์อะไร เดี๋ยวค่อยถาม ถามพี่เอนะคะ พี่เอเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการมองใบหม่อนมากเลย สตรอเบอรี่ อืม ไต้หวันสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ อันนู้นก็เป็นไต้หวันค่ะ ไต้หวันสตรอเบอรี่ นี่นะคะ เขาจะแตกออกมาด้านข้างหลายๆกิ่งแบบนี้นะคะ ถ้าเราตัดด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวน้อยก็จะเด็ดยอดให้เขา เขายาวมาเป็นฟุตแล้วค่ะ ตรงนี้มาถึงนี้น้อยก็เด็ดยอด เด็ดยอดออกให้เขา เพื่อให้เขาโตแค่นี้พอ ให้เขา ออกลูกให้เรานะคะ อันนี้ก็หลายกิ่งก็ทิ้งไว้ก่อน ส่วนอันนี้ก็เป็น ไต้หวันสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มัดเอาไว้อย่างดีค่ะเพื่อนๆลมแรงมากๆเลยค่ะ ทางนู้นก็เป็นดำออสตุรกีนะคะ ดำออสตุรกีนี่ก็ มีลูก มีลูกเล็กๆ น้อยก็ตัดแต่ง น้อยเด็ดที่เห็นเขา ไม่มียอดด้านบนสวยๆ เพราะว่าน้อยเด็ดยอด เพิ่งเด็ดยอดให้เขาแตกใหม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะยอดน้อยเด็ดหมดเลยค่ะ ตอนนั้นยอดเขาสวยๆนะคะ ยอดไต้หวันสตรอเบอรี่เนี่ยเป็น เป็นหม่อนที่ยอดสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้คือ อีกต้นหนึ่งนะคะเป็น หม่อนบุรีบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์ใบเขาจะยาวๆอย่างนี้นะคะ ใบจะยาวๆอย่างนี้เนาะน้อยก็เด็ดยอดเหมือนกันค่ะ บังคับผลนะคะ เดี๋ยวถ้าเราหาอะไรมาคลุมเข่งเอาไว้เพื่อไม่ให้น้ำฝนลงเขาก็น่าจะมีลูกให้นะคะ น้อยก็จะรอให้ต้นเขาโตอีกสักนิดนึงแล้วก็จะทำการบังคับลูกบังคับผลนะคะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นหิมาลายันแดงนะคะนี่น้อยก็ เด็ดยอดออกนะคะ นี่ค่ะ ใบของเขาก็แต่ละพันธุ์ก็ใบก็จะคล้ายๆกันนะคะจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะใบเขา ใบ หิมาลายันแดงเนี่ยเขาจะมีความหนา มีความหนามีใบที่เอ่อ ไม่เหมือน ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆไม่เหมือนไม่เหมือนกับ นี่ก็บุรีรัมย์ไม่เหมือนแต่ละแต่ละใบแต่ละพันธุ์ก็ใบจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะนี่ค่ะ ขุดหลุมไว้แล้ว ขุดหลุมไว้ทำอะไรนี่จ้ะ หิมาลายัน หิมาลายันขาว ต้นนี้ท่านได้แต่ใดมา ขุดมาจาก ขุดมาจากวงบ่อซีเมนต์หลังบ้านค่ะเพื่อนๆรากเยอะแล้วโตมากๆเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจับให้ดูเนี่ย โตมากๆเลยค่ะ โตมากเลยนะ กิ่งเนี้ย เขาอยู่ในวงบ่อซีเมนต์น้อยก็ คิดว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับเขาได้เพราะว่าวงบ่อซีเมนต์หลังบ้านน้อยเนี่ย พื้นไม่มีปูนนะคะพื้นเป็นดินแล้วเดี๋ยวเขาก็จะชอนชัยไป เอ่อ รบกวนระบบ ท่อด้านล่างหลังบ้านนะคะ น้อยก็เลยตัดปัญหานำมาใส่เข่งซะเลย เนาะ อ่ะก่อนอื่น ก็จะตัดก่อนนะคะเพื่อนๆ จะตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะใครที่อยากจะปลูกหม่อนนะคะ หม่อนนอก ก็ลองไปไถ่ถาม ช่องที่น้อยบอกนั่นแหละ เดโชสุอินแล้วก็เก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะคะ ไปดู วิธีการชำวิธีการปลูกวิธีการขยายพันธุ์ หม่อน มะเดื่อฝรั่ง แต่ช่องน้าหนวดนี่มีพืชหลายชนิดอะบอกไม่ถูกว่ามีอะไรบ้างเยอะเยอะมากแต่ช่องพี่เอนี่ก็จะมีการขยายพันธุ์แหนแดง ขยายพันธุ์หม่อนนอกมะเดื่อฝรั่งมะเดื่อไทย ไปดูไปชมกันนะคะอันนี้ก็น้อยจะตัดออกให้เหลือสัก สักครึ่งต้น เอาตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วค่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าน้อยตัดเองเรียบร้อยแล้วจ้ะ ฝนตกเอาวิ่งมาใหม่ ลงโซ่เดียวแล้วก็ ไปแล้วจ้ะน้อยก็เลย อ่ะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่านี่น้อยตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นหม่อนป่า นะเป็นสายพันธุ์หม่อนป่าที่มีต้นที่ใหญ่มากน้อยไม่สามารถที่จะปลูกไว้ในวงบ่อซีเมนต์หลังบ้านได้นะคะอย่างที่บอกเขาจะไปรบกวน ท่อน้ำหลังบ้านนะคะอาจจะไปชอนชัยจนท่อระบายน้ำเราได้รับความเสียหายได้นะคะน้อยก็เลยจะนำมาปลูกลงในเข่งนี่แหละเพื่อที่จะบังคับผลนะคะ เนาะแล้วน้อยก็ ตัด ท่อนพันธุ์เอาไว้แล้วด้วยค่ะ จะเอาไว้ชำจริงๆแล้วเขาต้อง ต้องต้องเสริมรากเสริมกิ่งนะคะ หมายความว่านำหม่อนเชียงใหม่นะคะมาทำเอารากของหม่อนเชียงใหม่หรือ กิ่งของหม่อนเชียงใหม่นะคะมาเสริม มาเสริมให้กับหม่อนชนิดนี้นะคะก็คือหม่อนหิมาลายันขาวนะคะเขาจึงจะ เอ่อเจริญเติบโตได้ดีรากเขาเอ่อรากเขาจะแข็งแรงนะคะแต่ถ้าเราเอาไปชำอย่างนี้เขาอาจจะโตก็จริงแต่ว่ารากเขาจะหากินไม่ค่อยเก่งเหมือนหม่อนบ้านเราค่ะนะเดี๋ยวเขาก็อาจจะมีรากเน่าหรือไม่ก็ เอ่อเจริญเติบโตช้านะคะเพื่อนๆจริงๆเอาไปชำแบบนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าจะเจริญเติบโตช้านะคะ อืมอ่ะ เก็บไว้ อันนี้ก็เป็นหม่อน กิ่งหม่อนใบหม่อนที่เหลือๆน้อยก็ ขุดหลุมไว้แล้วค่ะใส่หมกลงไปอีกค่ะ นี่เป็นปุ๋ยให้เราอีกแล้ว ใบหม่อน จริงๆเขาเอาไปทำกับข้าวได้ไปกินได้นะคะ แต่น้อยว่าเอ่อเขามีความลื่นๆน้อยไม่ชอบค่ะ เวลากินเข้าไปแล้วเหมือน เหมือนจะลื่นๆนะเนาะน้อยไม่น้อยไม่ค่อยชอบ ก็เลย มาทำปุ๋ยดีกว่าไป ไปปลูกกันดีกว่าหม่อนหิมาลายันขาวที่เวลาสุกแล้วเขาจะหวานหวานมากน้อยได้ชิมลูกนึงค่ะ เขาติดลูกมาให้น้อยชิมลูกนึงนะ ก่อนที่จะก่อนที่จะขุดออกกว่าก็เอ่อก่อนที่จะโค่น เนี่ย โค่นเอ่อต้นเขาเนี่ย หวานอร่อยค่ะแต่ถ้าสุกเยอะๆเขาบอกว่า หวานคล้ายน้ำผึ้งเลยนะคะอืม แล้วก็จะ ใส่ไว้ในนี้แหละ อืม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน โอเค รากมีขาดแล้วด้วยอ่ะ แต่เดี๋ยวก็งอกใช่ไหมคะ ถามใครอ่ะ ถามน้าหนวดกับพี่เอ น้าหนวดก็ไม่ทำคลิปเลย ไปขายของอยู่ จะถามอะไรก็ไม่ได้ เขาไปขายของในเพจนะคะ ไปไปดูไปติดตามนะคะ พูดเล่นให้น้องขายเถอะเพราะว่า น้อง มี ตัวเล็กตัวน้อย <laughs> ลูกสาวน้องกล้าน้องกฤษที่ต้องเรียนหนังสือนะคะ ไปช่วยอุดหนุนน้องหนวดน้องปอนะคะ ตอนนี้กำลังขายบอลกันนะคะ สนุกสนาน ขายกิ่งหม่อนพันหม่อน โอ้ย ขายดิบขายดีค่ะ เพราะหม่อนเขา กินอร่อยจริงๆนะคะ อืม เรียบร้อย หม่อนเขาหวาน มีหลากหลายสายพันธุ์ ลูกก็สวยยาวๆ เห็นไหม หม่อนบ้านเราจะลูกเล็กๆ ก็ บางพื้นที่ก็ปลูก ปลูกได้ลูกใหญ่นะคะ อย่างของ อย่างของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ปลูกหม่อนเชียงใหม่ได้ ลูกโต ลูกดกมาก แล้วก็พี่ส้มนะคะ ช่อง บ้านสวนเราฝันนะคะ ก็ปลูกได้ ลูกใหญ่แล้วก็ดกมากนะคะ แต่ถามว่า รสชาตินะคะ รสสัมผัสรสชาติมันคนละอย่างกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวน้อยมีอีกต้นนึงค่ะ คุณหน่อยค่ะ คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมนะคะ มีพื้นที่ที่เป็นสวนป่าน้อยจะ นำหม่อนป่านี่แหละ ไปให้คุณหน่อยไว้ติดสวนติดป่าเอาไว้สักหนึ่งต้น เวลาเขาออกลูกคุณหน่อยเก็บกิน คุณหน่อยจะได้หวาน แล้วก็จะได้นึกถึงน้อยนะคะ กินคำไหนก็นึกถึงน้อยนะว่า อื้อหือ หวานจริงๆเลย <laughs> นะคะ เดี๋ยวน้อยไปขุดให้ต้นใหญ่กว่านี้อีกค่ะ คุณหน่อยค่ะ ต้นใหญ่มาก อันนี้เป็นต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กก็เนี่ยเท่าขวดคอขวดน้ำปลาแล้วค่ะ โตเร็วมากเลยปลูกพร้อมๆกันนะคะ ปลูกพร้อมๆกันกับ นี่แหละ สตรอเบอรี่ บุรีรัมย์ ดำออสตุรกี นี่แหละ อันนี้เดี๋ยวน้อยก็หมกไว้ก่อนนะ เดี๋ยว ตอนแรกว่าจะ ว่าจะส่งต้นนี้ให้คุณหน่อย เนี่ยค่ะ ดำออสตุรกีนี่แหละ ว่าจะส่งให้คุณหน่อย รอให้รากเขา เดินดีหน่อยก่อน แต่อุ๊ย ไปเจอหม่อน อันนี้เป็นหม่อนเขาไม่ได้ต้นใหญ่มากนะคะ เราสามารถที่จะ นำมา บังคับผลได้นะคะ น้อยก็เลย เอาอันนี้มาปลูกดีกว่า แล้วก็ให้หม่อนป่า ให้หม่อนต้นใหญ่คุณหน่อยไปดีกว่า นะคะ พื้นที่คุณหน่อยเนี่ยเหมาะเจาะเหมาะสมมากๆเลยที่จะนำหม่อนหิมาลายันขาวไปปลูกนะคะ ต้นเขาจะ เอ่อกางใบออกมาแบบ แตกกิ่งแตกใบออกมาร่มรื่นมากๆเลยนะคะ คุณหน่อยจะต้องปีนขึ้นไปเก็บนะคะ หรือไม่ก็เขย่าต้นให้หล่นลงมาเหมือนน้าหนวดนะคะน้าหนวด อืมเขาขึ้นไปปีนหม่อนกินกันนะคะน้าหนวดเนี่ย ปู ปูผ้ายางข้างล่างนะคะ ขึ้นไปเขย่านะ ให้หล่นนะหม่อนชนิดนี้มันสูงมากนะคะ แล้วก็กินอร่อยกินหวานด้วยคุณหน่อยอย่าลืมปลูกนะคะ หิมาลายันขาว เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยส่งไปให้นะคะ ขอเวลา ให้ เอ่อฝนซาซาสักนิดก่อน ขุดไม่ได้ค่ะ ดินเหนียว ดินเหนียวมากเลย ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็พามาชม หม่อนนอกนะคะ ที่น้อยก็พยายามกำลัง ขยายพันธุ์นะคะ โดยวิธีการ เสริมราก เสริมกิ่งนะคะ ค่อยๆหัดทำไปนะ เดี๋ยวก็ได้เห็นไหมคะ ต้นสวยยอดงามเลยค่ะ เนาะใครที่สนใจใครที่ อยากจะมีหม่อน แปลกๆหม่อนสวยๆอร่อยๆก็ เชิญได้ทั้งสองช่องเลยนะคะ เดโชสุอิน และก็ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะคะ อันนี้ไม่ได้ได้ค่าโฆษณาเลยนะคะ แต่ว่า คือสองช่องนี้เขามีของจริงๆ แล้วก็ไม่หลอกลวง นะคะ ติดต่อซื้อขายได้ไม่โกหกไม่หลอกลวงเนาะก็มีเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันที่ทำช่อง YouTube แล้วก็ขายของไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ต้นกระท่อมก็ดี ต้นอะไรอะพืชผักต่างๆเนี่ย หม่อน อะไรอะ หลากหลายอย่าง บอนสีเนาะอย่างคุณหน่อยก็ขาย ไม้หายากนะคะเป็นพวกไม้มีค่าไม้มงคลไม้ประดับไม้ดอกพืชผักสวนครัวเยอะแยะมากมายถ่ายถามกันได้นะคะหลายช่องด้วยกันเนาะก็ช่องแม่บีปลูกผักช่องบ้านไร่วังพยอมช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ช่องเอ่อเดโชสุอินแล้วก็ช่องน้อยทำสวนนะคะ สอบถามพันอ้อยมาได้นะคะเดี๋ยวน้อยขยายหม่อนได้เยอะๆแล้วน้อยจะ นำมาโชว์อีกนะคะตอนนี้ก็ได้ประมาณ เก้ากระถาง รวมทั้ง ใบนี้ กำลังคิดอยู่ว่า จะใส่ไปใน เข่งนี้หรือว่าจะเอาไปไหนดี เฮ้ยมีเยอะเหมือนกันหาที่ลงไม่ได้แล้วไปแล้วนะคะขอไปนั่งคิดดูว่าจะนำน้องไปลงไว้ตรงไหนดี แต่หม่อนดำออสตุรกีเนี่ย เราเห็นคนที่เขาปลูกติดบ้านเอาไว้เนี่ยพอต้นเขาโตแล้วลูกเขาก็จะโตแล้วลูกเขาจะดกมากนะคะเพื่อนๆนะดำออสตุรกีเนี่ยค่ะ อยากให้เพื่อนๆลอง ซื้อไปปลูกนะคะ หาไปปลูกติดบ้านเอาไว้สักต้นนะคะ เอามาทำน้ำปั่นเวลาเพื่อนฝูง เพื่อนลูกเพื่อนเราก็ตามทีเหอะผ่านมาผ่านไปนะคะ ได้แวะมาเก็บมากินเนี่ยเป็นผลไม้ที่ อืมเชื่อเอ่อ คือมีค่าเนาะเป็นผลไม้ที่อร่อย แล้วก็คนต้องถามหาว่าโอ๊ยนี่อะไรอยากกินอีกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็น้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง อย่าลืมหมั่นออกกำลังกายด้วยนะคะ ใครกระโดดตบไม่ไหวก็ วิ่ง เดินก็ได้นะคะ เดิน ก้าวยาวๆ เดิน ให้เส้น ยืดเยอะๆนะคะ จะได้ พอเส้นยืดเนี่ย ร่างกายก็จะได้ยืดหยุ่นนะคะ จะได้มี การขยับของกล้ามเนื้อนะคะ ร่างกายจะได้ แข็งแรงนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องออกกำลังกายนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ